สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งหนองบุญมาก ครับ สวัสดีตอนบ่ายครับ วันนี้ครับ มีภารกิจทรายหนึ่งเที่ยวครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ ทางไปบ่อทรายนะครับ เขตอำเภอจักราชครับ ทางก็ดีดีครับ วิ่งง่าย พาชมบรรยากาศทางไปเรื่อยๆครับ ลาดยางตลอดครับ วิ่งง่ายครับ ทางก็ดีมากครับ เขตอำเภอจักราช อันนี้ บ้านอะไรน้อเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวดูป้ายหมู่บ้านก่อน บ้านอะไรน้อตรงเนี้ย ช่องโคหรือว่าตะเงิน จำไม่ได้ ป้ายหมู่บ้านก็ไม่เห็น โอ้ นี่ครับ พระเกษตร ใครเลี้ยงแพะนี่ ยังมากเลยครับนี่ เต็มข้างทางเลยนี่ เขาคงไม่หวงหรอกนี่ ปล่อยไว้กับรกคือเก่า เต็ม ใครเลี้ยงแพะมาเอาเลยครับนี่ครับ เขาไม่น่าหวงหรอก หวงไว้กับรกทางคือเก่า บ้านยองโคครับ เห็นนะครับนี่ โรงเรียนบ้านช่องโค โรงเรียนบ้านช่องโค โอ้ ทีมงานไหนเนาะนี่ เอ๊ะ เขตจักราชฝนไม่ตกเด้เนี่ย รอยแล้ง รอยแห้งเลยเนี่ย โอ้ย ก็บ้านตกอย่างดีครับ เนี่ย รอยไม่ตกเลยนี่ ดินแห้งพึ่ง 3 กิโลถึงตัวอำเภอจักราช โอ้ย ชอบแต่ทางเขาเนี่ยครับ วิ่งง่าย ก็บ้านเขาไม่ได้งี้เด้อเนาะ ไฟแดง โอ้ ไฟเขียวพอดีเลย โอ้ ไม่ต้องจอดติดรอ เลี้ยวขวาหนองกี่ ตรงไปจักราช จักราช 3 กิโล ห้วยแถลง 30 นครราชสีมา 45 อันนี้ตะเงินแล้วครับเนี่ย บ้านตาเงิน โอ้ย ทางมาลาย สั่นทั้งคันเลยคือ เสียงน็อตหลวมก็แก๊กก็แก๊ก เก่าแล้วเนาะครับยังว่าแล้ว จ้า เทศบาลตำบลจักราช ปลูกอ้อยหลายครับเขตจักราชนี่มีแต่อ้อยก็มันเลย เต็ม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ทางก็ดีจริงครับ ลาดยางตลอดเลย ครับเลี้ยวขวาไปเนี่ย เข้าตัวอำเภอจักราชครับแต่ว่าผมจะตรงไปนู่น ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อทรายครับ ครับเข้าเขตพิมายแล้วครับนี่ครับ อุทยานปราสาทหินพิมาย เหลืออีก ประมาณ กี่โลเนาะจะถึงบ่อทรายไม่ไกลหรอกครับเหลืออีกหน่อยนึงเลยครับเกือบถึงละ ครับเริ่มเห็นรถพ่วงเต็มแล้วครับ มีแต่วิ่งซ้ายก็ทั้งนั้นแหละครับเนี่ย เอาทรายไปลงเอาหินมา นักไปนักกลับครับถ้าใครได้2เที่ยวแบบนี้สวยเลย ไม่ต้องตีตัวเปล่า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีช็อตมันๆให้ ทุกคนดูเลยครับเพราะว่าไม่ค่อยมีงานเลยครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับ <laughs> ตอนนี้มีภารกิจวิ่งทราย ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศทางเนาะครับเนาะระหว่างไปบ่อทราย อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ หรือว่าใครเห็นคลิปนี้ก็ อยากให้ผมไปถ่ายเนาะครับเนาะผมก็ไปครับ เพราะว่าผมก็กำลังเริ่มหัดทำเนาะครับเนาะก็ฝากทุกคน ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็อยากให้ผมไปถ่ายเนาะครับเนาะ ก็ ทักมาได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อย มีช็อตมันๆให้ทุกคนได้ชมเลยครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยครับไม่ได้ไปวิ่งงานเลยก็ว่าได้นะครับ ช่วงนี้เขาจะไล่เขาจะสวนครับ เมกา วันนี้ก็เลยมีทรายกับหินอย่างละเที่ยวแหละครับแต่ว่า หินผมให้น้อง ไปเอาเที่ยวหนึ่งครับก็แบ่งๆกันครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานครับ ผมเอาทรายครับ ก็เวลาน้องมีน้องก็แบ่งเนาะครับเนาะนี่ก็คือเราก็แบ่งกันครับ คนละเที่ยว พอได้ซื้อของกินไปครับ งานนี้ก็ เป็นงานต่อเติม เล้าหมูอีกเหมือนเดิมครับแต่ว่า คนละเจ้าครับ โอ้นี่กำลังได้ทางใหม่เลย สวยเลยทีนี้ โอ้ทีมงานเขาวิ่งดินโอ้ฝนไม่ตกครับเขตแถวนี้ ด้วยแหงเพิงเลยเขาวิ่งดินเต็มเลยครับเนี่ย ฝนไม่ตกครับแถวนี้ พี่ไม้ฝนไม่ตกเฉย โอ้ก็บ้านอย่างแรงครับ ก็แหงเพิงเลยครับนี่ ครับมาถึงบ่อทรายแล้วครับ เนี่ยครับ น่าขนาดบ่อทรายยังแห้งครับปกติเนี่ย โอ้แชะไอ้เนี่ยครับบ่อทรายนี่ อ้าวทีมงานน้องจูเนียร์ วิ่งทางหินวิ่งทางทรายเลยเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนนี่เห็นวิ่งแต่หิน นู่นครับ เดี๋ยวนี้วิ่งทรายด้วย นี่ครับบรรยากาศบ่อทรายครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นอู่ซ่อม บำรุงของทาง บ่อทรายเขานี่แหละครับ นี่ครับคุณปู่หัวยาว <laughs> เห็นไหมเนาะ ครับแล้วขึ้นช่างรถเปล่าก่อนครับ แล้วก็ไปเอาทรายอยู่ทางหลังนู่นครับนี่ ช่างรถเปล่า แล้วก็ไปใส่ทรายมาแล้วก็ช่างรถนะครับ จ่ายเงิน เสร็จ <laughs> กลับบ้านได้ อึ๊บว้าว4 ตัน 7 90เห็นไหมเนาะ ไปครับ ไปได้ เจ้าปู ยังเท่เลยครับเนี่ย <laughs> นู่นครับแปวทรายอยู่ข้างหน้านู่นครับ แมคโคร2คันนู่นครับซานี่นู่นแหละครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับบรรยากาศ ทางมาบ่อทรายเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ ก็ ใครเห็นคลิปนี้ก็อยากให้ผมไปถ่ายก็ทักมาได้ครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ